สวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ เดี๋ยวมื้อนี้คนดินแดงสิเว้าฮอดประเด็นนะครับเนาะที่คิดว่าพี่น้องหลายคนก็อยากสิฮู้อยู่นะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ มันก็เกี่ยวข้องกับการเฮ็ด YouTube ครับพี่น้อง การทำ YouTube และการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ ซึ่ง พี่น้องหลายคนก็สิฮู้อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องผ่านเงื่อนไข2ข้อครับ ข้อแรกก็คือเราต้องมีผู้ติดตาม1,000 คนนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ ต้องมีจำนวนการดูนะครับ การรับชมคลิปวิดีโอของเราเนี่ย 4,000 ชั่วโมงนะครับในรอบ 1 ปี นะครับ ซึ่งแต่ก่อนคนดินแดงก็ตอบบ่ได้ครับ แต่ตอนนี้ตอบได้แล้วครับ ที่ตอบได้ก็เพราะว่ามันผ่านตรงนั้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่สนับสนุนช่องคนดินแดงนะครับ บาดนี้เขามาเข้าประเด็นเลยครับ มันอาจจะมีหลายวิธีนะครับ หลายวิธีหลายแนวคิดที่สิเฮ็ดให้เฮาสามารถที่สิก้าวข้าม 2 เงื่อนไขนี้ไปได้นะครับ แต่มื้อนี้คนดินแดงสิเว้าฮอดแนวทางที่คนดินแดงใช้ครับ แนวทางที่คนดินแดงใช้ในการเฮ็ดคลิปวิดีโอ เพื่อให้ผ่านกฎเกณฑ์2ข้อนี้ก็คือ เราต้องเป็นฝ่ายให้ก่อนครับ เฮาต้องเป็นฝ่ายให้ก่อนครับพี่น้อง หมายความว่าถ้าเกิดเฮาอยากได้หยังจากผู้ใดเนี่ย นะครับ หรือว่าอยากได้สิ่งใดก็ตามเฮาก็ต้องเป็นฝ่ายให้ก่อน นะครับ เป็นแนวคิดในการที่สิ เอามาเฮ็ดคลิปวิดีโอของคนดินแดงนะครับเนาะ ที่นี่การให้เฮาสิให้หยังครับ ในช่อง YouTube นะครับ การให้ก็มีหลายอย่างนะครับ อาจจะให้ความบันเทิง ให้ความบันเทิงนะครับ ให้ ได้ทันเหตุการณ์บ้านเมืองก็คือการเกาะกระแสนะครับ ในประเด็นที่ดัง ๆ อันนี้ก็ได้ครับ หรือจะให้เป็นแนวทางให้วิชาความรู้ ก็ได้ครับ ก็มานั่งพิจารณาครับคนดินแดงก็มานั่งพิจารณาเบิ่งว่าอันไหนสิเหมาะกับคนดินแดงนะครับเนาะ ถ้าสิให้ความบันเทิงก็คือสิเป็นไปได้ยากครับพี่น้องว่าตอนนี้ทีมงานก็มีอยู่ผู้เดียวนี่นะครับก็มีอยู่ผู้เดียวก็คือสิบ่ม่วนคือจัง ไปเฮ็ดคลิปแบบหลายๆคนเขาเฮ็ดนะครับก็สิบ่ม่วนนะครับ ถ้าสิไปเกาะสถานการณ์นี่ก็ หมายความว่ามันก็สิบ่สะดวกนะครับ เพราะว่าคนดินแดงก็ต้องอยู่ร้านขายของอยู่เป็นประจำก็คนดินแดงก็เลยเลือกให้ตัวนี้ครับ เลือกให้ตัว เป็นแนวทางการทำมาหากิน จังซั่นดีกว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เฮาถนัดอยู่แล้วกับเป็นสิ่งที่คนดินแดงก็เป็นประกอบอาชีพอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือการขายก๋วยเตี๋ยว นะครับคนดินแดงก็เลยเลือกให้เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวครับสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ก็เป็นสูตรที่คนดินแดงใส่อยู่แล้วก็ที่ใส่ขายอยู่ปัจจุบันนี่นะครับ คลิปนั้นตอนที่คนดินแดงเฮ็ด คลิป สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีคนติดตามอยู่30คนครับพี่น้อง ตอนนั้นถ้าจำบ่ผิดจะเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงหลังปีใหม่นะครับเนาะแล้วก็ คนดินแดงก็ เฮ็ดคลิปตอนนั้นออกไป นะครับซึ่งตอนที่เฮ็ดคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับมีคนติดตามอยู่30คนครับพี่น้องก็สิมีแต่ญาติพี่น้องคนฮู้จักแล้วก็คนที่สนิทเท่านั้นแหละครับที่ติดตามคนดินแดงอยู่ ที่นี่เป็นหยัง คนดินแดงจัง เลือกที่สิเฮ็ดคลิปสูตรก๋วยเตี๋ยวนะครับมันก็มีข้อสรุปอยู่สิครับที่เลือกเฮ็ดคลิปนี้ก็คือข้อหนึ่ง เป็นสิ่งที่เฮาถนัดอยู่แล้วเป็นสิ่งที่คนดินแดงถนัดนะครับและสามารถที่สิ บอกได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะมันเป็นอาชีพที่เฮาเฮ็ดอยู่แล้ว นะครับ ข้อ2ก็คือ ตามสถานการณ์ครับจากสถานการณ์ช่วงนี้ก็ยากลำบากสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นมีงานประจำเฮ็ดก็ต้องออกมา เนาะครับบ่มีงานประจำละหรือบางคนที่เฮ็ดงานเป็นจ็อบหรือว่ารับเหมาแบบคนดินแดงนี่ครับแต่ก่อนเฮ็ดรับเหมาตอนนี้ก็บ่มีงานรับเหมา ซึ่งเฮ็ดให้หลายคนเนี่ยจะต้องหันมาประกอบอาชีพการค้าขาย นะครับซึ่งบางคนก็ยังนึกบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะคนดินแดงก็เลยคิดว่าโตสูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันน่าสิมีประโยชน์กับพี่น้องหลายๆคนครับแล้วก็ อาจสิได้ไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพให้พี่น้อง เนาะครับเนาะได้เดินหน้ากันต่อไปก็เลยเลือกเฮ็ดคลิปสูตรก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ ที่นี่พอลงคลิปไปก็บ่แม่นว่า สิมีเสียงตอบรับเข้ามาทันทีเนาะครับเนาะมันก็สิค่อยเป็นค่อยไปครับจากคลิปที่เราเฮ็ดเพราะว่า มันก็ เอาตรงๆคลิปแม้กระทั่งคลิปสูตรก๋วยเตี๋ยวที่คนดินแดงเฮ็ดนี่ก็มีหลายคนเฮ็ดนะครับน่าสิเป็นพันๆคลิปเป็นหมื่นคลิปก็ได้ครับจริงๆแล้วก็บ่ได้คาดหวังหยังหลายนะครับก็คิดว่าอ่ะเฮามีสิ่งที่สิพ่อสามารถเฮ็ดให้แล้วก็ เอาไปถ่ายทอดได้ชัดเจนกับตัวนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เสียงตอบรับกลับมาก็เกินคาดครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้คลิป สูตรก๋วยเตี๋ยวไก่กับสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ตอนนี้ก็ ยอดการเบิ่งก็ 53,000 เทื่อแล้วครับ ที่นี่การ ให้นะครับการให้ก็คือเขาก็ต้องให้ด้วยใจจริงนะครับก็คือบอกสูตรไปก็คืออย่างเช่นคนดินแดงบอกสูตรเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็บอกไปเบิดครับตามที่เขาเฮ็ดซุมื้อนะครับที่เขาเฮ็ดจริงเป็นยังไงเขาก็บอกอย่างสั้นนะครับบอกให้ชัดเจนบอกให้ละเอียดคือสมมุติว่ามีพี่น้องเขาเบิ่งคนนึงถ้าเกิดเขาเบิ่งแล้วเขาเอาไปเฮ็ดแล้วมันแซ่บ แล้วเขามักจังซี่เขาอาจสิแนะนำให้ผู้อื่นมาเบิ่งต่อจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้คนดินแดงฮ้องว่าเป็นคลิปที่บ่ตายครับคำว่าคลิปที่บ่ตายหมายถึงว่ามันสิมีคนเบิ่งเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆครับสมมุติว่ามื้อนี้มีคนเบิ่งเฮ็ดเป็นแล้วมื้อต่อไปก็อาจสิมีคนอยากเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอีกก็มาเขามาเบิ่งอีกนะครับก็สิมีคนอยากเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเขามาเบิ่งอีกเรื่อยๆ อันนี้คนดินแดงบอกว่าเป็นคลิปเปิดนะครับคลิปเปิดก็คือคลิปที่บ่ตายนะครับก็สิมีคนเบิ่งเรื่อยๆ นะบ่แน่ครับถ้าคลิปนี้มันยังอยู่นี่ อีก100 ปีอาจจะเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยว100 ปีคนดินแดงก็ได้ครับคนดินแดงอาจจะบ่อยู่นะครับแต่สูตรก๋วยเตี๋ยวอาจจะอยู่ใน YouTube อยู่ก็ได้ครับพี่น้อง ครับหลังจากเฮา เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับเนาะในสิ่งที่เขาคิดว่าเฮาถนัดที่สุดนะครับและเป็นตัวของตัวเองที่สุดถนัดที่สุดและสามารถอธิบายได้ชัดเจนที่สุดออกไปแล้วเนี่ย ก็ต้องค่อยติดตามผลครับเพราะว่า คนที่เพิ่นมาเบิ่งเนี่ยเพิ่นอาจสิมีการ ถามเฮาเข้ามาทางความคิดเห็นก็ได้ นะครับทางไอ้ตรงแสดงความคิดเห็นเพิ่นอาจสิมีพี่น้องอาจสิมีคำถามเข้ามาเฮาก็ต้องไปค่อยตอบครับบัดนี้ไปค่อยตอบในสิ่งที่เฮาตอบได้แบบชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเนาะครับเนาะถ้าตัวใดบ่ถูกบ่แน่ใจก็ต้องไปหาข้อมูลมาก่อน นะครับหาข้อมูลมาเพื่อที่สิให้ พี่น้องได้ข้อมูลที่ดีที่สุดไปได้คำตอบที่ดีที่สุดไปก็ต้องค่อยติดตามผลที่เฮาลงไปนะครับและถ้าเป็นไปได้ ถ้าสามารถเฮ็ดคลิปที่มันต่อยอดจากคลิปแรกได้เนี่ยสิดีนะครับซึ่งคนดินแดงก็ใช้วิธีการว่า พอเฮาเฮ็ดคลิปโตที่เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไป ก็สิพยายามเพิ่มโตเมนูต่อยอดไปนะครับเนาะอย่างเช่นจากสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยน้ำซุปเนี่ย มันสามารถที่จะต่อยอดไปเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ได้ นะครับ คนดินแดงก็มาเฮ็ดคลิปต่อยอดจากตัวคลิปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นะครับโดยใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มันก็จะเป็นการต่อยอดคลิปตัวนี้ไป นะครับ ซึ่งถ้าผู้ใดว่าเบิ่งคลิปซุปเปอร์ตีนไก่เลยแต่ยังไม่ได้เบิ่งคลิปเฮ็ดสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเฮาก็ทิมลิงก์ไว้ใต้คลิปของ คลิปของซุปเปอร์ตีนไก่อะไรครับว่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ดูเขาก็สิกลับมาเบิ่งคลิปก๋วยเตี๋ยวอีก นะครับก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือสรุปแนวทางของคนดินแดงก็คือเราต้องเป็นฝ่ายให้ก่อนนะครับส่วนสิให้หยังเนี่ยตรงนี้พี่น้องต้องไปคิดแล้วครับว่าอีหยังที่มันเป็นโตของตัวเองนะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องถนัดที่สุดสามารถที่จะอธิบายได้ชัดเจนที่สุดก็ให้สิ่งนั้นแหละครับ เพราะสิ่งที่คนสนใจเนี่ยมีหลากหลายอยู่แล้วครับคนในเมืองไทยเฮาก็สิ80ล้าน100ล้านคนนะครับความสนใจสิก็สิบ่คือกัน นะครับเพราะฉะนั้นบ่ต้องย้านครับถ้าถนัดสิ่งใดก็ลองลงสิ่งนั้นไปครับ น่าจะมีเสียงตอบรับมาดีครับลองเบิ่งนะครับเด้อ ครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสิมีคนสงสัยอยู่หลายคนครับซึ่งตอนแรกคนดินแดงก็สงสัยกันแต่ตอนนี้บ่สงสัยแล้วครับ ก็คือพอผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube เอาง่ายๆเขาเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนี่ โฆษณาจะเข้าทันทีไหม เดี๋ยวไปเบิ่งคำตอบจากคลิปนี้ครับ คลิปนี้คนดินแดงเพิ่งอัปโหลดไปนะครับเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับเนาะมีคนเบิ่งอยู่แค่ตอนนี้มีเบิ่งอยู่ไปประมาณ30คนครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับว่าสิมีโฆษณาเขาบ่เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนนะครับสิเห็นได้ว่าคลิปที่ลงไปนี่ยังไม่ใช่คลิปยอดนิยมนะครับเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับจาก channel ที่มีคนติดตามแค่ 1,000 กว่าคนนะครับแล้วก็ยอดวิวแค่ 30 ครั้งนะครับหรือ 30 วิวมีโฆษณาเข้าแล้วนะครับชัดเจนนะครับตรงนี้ แต่คลิปของเขาก็ต้องผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับเอาง่ายๆคือว่า ต้องบ่ติดลิขสิทธิ์นะครับไม่ใช้เพลงประกอบที่เป็นลิขสิทธิ์เอาง่ายๆคือเป็นเพลงที่ตามท้องตลาดทั่วไปที่เราฟังของศิลปินต่างๆเนี่ยบ่ได้นะครับเอาง่ายๆนะครับ ไม่สื่อไปทางลามกอนาจารนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่บ่สื่อถึงความรุนแรงไม่ได้ส่อไปถึงเรื่องการพนันหรือยาเสพติดอาวุธปืน นะครับพวกเนี้ยแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ของเพลงที่นำมาประกอบคลิปอันนี้ก็น่าสิผ่านครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดมานะครับแต่ว่าก็ พยายามที่จะสื่อออกไปให้พี่น้องเห็นนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่คนดินแดงเอามานำเสนอมื้อนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนดินแดงสงสัยมานานแล้วคือกันครับและเพิ่งฮู้คำตอบ นะครับซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็อยากฮู้คำตอบคืออย่างคนดินแดงก็เลยเอามานำเสนอพี่น้องครับวันนี้ ครับกับประมาณนี้เนาะครับคลิปนี้เดี๋ยวคนดินแดงก็สิปิดคลิปไปเท่านี้ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ